กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาพบพ้อกับช่องเจ๊ศรีเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ มื้อวานพี่น้องเอ้ย ไปหลัก 35 ไปหาหน่อไม้ ไปหาขุดก๋อยนำเจ๊โยดเพิ่น ทั้งม่วนแล้วก็ทั้งเมื่อยพร้อม <laughs> หน่อไม้ก็มาฮอดเฮือน เพิ่นแบ่งให้ประมาณครึ่งกระสอบ แต่ว่าแบ่งกันกับหลาน แต่ว่าเอาลงมาแล้วเอื้อยเพิ่นเอาหน่อยเดียว พี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าสิเอาไว้ให้ไปแบ่งให้เจ๊เจี๊ยบ เพิ่นเลยบ่ได้แบ่งเอาซะ เอื้อยเพิ่นแบ่งเอาหน่อยเดียว แต่พอได้ต้มกินเมื่อคืน ว่าให้หลาน เพราะว่าหม่องหลานที่ไปนำเมื่อวานนี่ คนในเฮือนเพิ่นหลายเนาะ อีกอย่างหนึ่งแม่นหม่องบ้านเพิ่น เพิ่นก็ไปแบ่งกันต่อนะ เลยบ่ได้เอาไว้ให้เจ๊เจี๊ยบซ้ำ ตะกี้เจ๊เจี๊ยบบอกว่า ให้เอาไว้ให้แน่ เอาไว้ให้ต้มแน่นางว่า แล้วก็มื้อนี้นางแชทมาค่ะ หญิงเจี๊ยบอีละเมื่อยอยู่พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ได้ <laughs> หลังจากที่ไปมาเมื่อวานแล้วก็นอนหลับเป็นตายเลย หญิงเจี๊ยบแชทมาว่าให้พาไปปากช่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พาไป นางสิไปเฮ็ด เปิดบัญชีมา เพื่อมาผูกมัดกับ Google AdSense ของนางอีหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่านางได้ฮับพินมาแล้ว ก็สิให้เจ๊ศรีนี่แหละพาไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเป็นว่าติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะ สิมื้อนี้ก็สิพานางเฒ่าไปปากช่องพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลงไปสู่นางแหละ ติดตามไปเบิ่งนำกันจ้ะ สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ลงมาฮอดบ้านเฮือนเจ๊เจี๊ยบเลย มาเบิ่งกันว่าพวกนางเฮ็ดอีหยังกันกับลูกกับหลาน อยู่ท่งพี่น้องเอ๋ย พากันเฮ็ดหยังเนาะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องทำอะไร สบายดีน้อง
สบายดีค่ะ
น้องอะไรนะ
บิ๊กซี่
น้องบิ๊กซี่ น้องบอยบี้ บี้บอย <laughs> แล้วก็น้องลูกเจี๊ยบ แล้วก็แม่น้องบอย พี่น้องเอ๋ย
ค่ะ
พากันเฮ็ดหยังกันคะ
ให้ลูกสาวค่ะ
ทำการแสดงบ่คะ
การแสดง
ป๊าด มาเปิดคอนเสิร์ตอยู่กลางนาอีกเลยติ
จ้า
ตายแล้ว เดี๋ยวจะให้ฉันเข้าไปหย่าวด้วยไหม
มา มา มาม่วนกุ๊บนำหลานนี่โลด
แต่เจ๊ศรีบ่ได้แต่งนะพี่น้อง มาบ่ทันค่ะ คันสิแต่งอีกก็บ่ทันแหละค่ะ ก็เลยสิยาวนำเพิ่น
ตายเลย
ตามที่ชุดที่ใส่มานี่แหละพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน เพิ่นสิทำการแสดงพี่น้องเอ๋ย
การเตรียมตัวนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
แม่นบ่เธอ
กว่าจะได้แต่ละคลิปลำบากนะคะ พี่น้องเอ้ย
แต่เช้าบ่ ปานนั้นก็ยังบ่มีผู้เข้ามาเบิ่งมาชมบ่คะ คุณยูทูบคะ วอนคุณยูทูบผู้ใจบุญนะคะ ยิงเจ๊เจี๊ยบหน่อยค่ะ ยิงเจ๊เจี๊ยบเจ๊ศรีหน่อย
ตุ้มหูหายอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
ข้างเดียวเออ
จังมาติดตามเบิ่งเพิ่นสิแสดงกันพี่น้องเอ้ย ใส่ข้างเดียวเลย ฉันใส่ข้างเดียวตลอด
เจ๊ศรียังใส่ข้างเดียว
วันนี้บิ๊กซี่เธอก็สวยนะคะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย หลังจากเพิ่นทำการแสดงสดกลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเบิ่งในเขาเพิ่นก็งามงามมีแต่ห่วงใหญ่ๆ เขาเจ๊เจี๊ยบนี่งามมากเลย มีแต่ห่วงดัวๆใหญ่ดี ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุกเหลืองสีทอง อ้ายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง ก่อนเดือน ว้าย อีผีปอบแน่ ฮะ ไตหลอนไตเปื่อยห่วย ฮ้องเพลงเพลินๆ ฉันล้มพุบลงนี่ สิรับผิดชอบไหวบ่คะ หมายความว่าแนวใด จวดแนวบ่จวด
แม่ควรเอา
ฉันแห้งกะคิงบางล่างน้อยขวัญอ่อน แห้งจ่อยแห้งกะสิล้มอยู่
ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ป๊าด เฒ่าอันนี้มานอนพักเย็นอยู่นี่ติคะ เถียงนาน้อยลมบอยๆ เย็นวีๆ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เย็นได้เป็นตะนอน เป็นตะนอนเว้นดีแท้วะ
พระราชวังตั้งท้องฉัน
ค่ะ หลังจากที่นั่งทำการแสดงสดแล้วพี่น้องก็จะมานั่ง
เปลี่ยนนะคะ
เม้ามอยกันสักก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ย ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
พักผ่อนก็ก่อนสิขึ้นปากซองก็ได้นะ อันวืบวาบวืบวาบนี่เส้นสั่ง
คือมันต้องสาดมาทางพี่ปะ
บ่ ตรงนี้นะพี่น้องเอ้ย ไปอันหาหน่อไม้เมื่อวานนี่กะว่าสิอันเอาหน่อไม้ว่าไว้ให้แบ่งให้เจ๊เจี๊ยบผัดเอื้อย ผัดแบ่งเอาน้อยเดียวนึง ให้เขาเตี้ยเบิด ก็เลยบ่ได้เอามาฝากนางซ้ำพี่น้องค่ะ มื้อนี้ล่ะก็สิได้พานางเต้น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 ตากแดดหนทางคือกุมอุกกาบาตนี่พี่น้องเอ้ย ขี้งอ
แต่นี่เด้ แต่ว่ามื้อนี้มันแดดแน่เลยล่ะ
แห้งกะเมื่อยกะม้อยอยู่ ไปเมื่อวานนี่กะเมื่อยอยู่หักม่วนหญิงเอ้ย
เข้าป่าบ่
เข้าป่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย หน่อไม้เพิ่น
เข้าป่าหาหน่อไร่ค่ะ โอ้ย คือว่าวิบนี้บอกให้มาสาดทางพี่
อ่างเด้ มึงอย่าให้ฉันได้ไปออกไอโฟนนะ ห่วย ฉันบ่มีเงิน ฉันก็สิขอขอดใส่นะเดี๋ยวนี้นะ อ่างเด้เนาะพี่น้องเอ้ย รำคาญหูรำคาญตานำโทรศัพท์นี่ก็พอพูด แม่น ไทยยังก็ได้ เฮ็ดหยังมันก็บ่เพียงพอกันจังซี่แหละหญิง เออ <coughs> เทิงม่วนแล้วก็เทิงเมื่อย ที่แรกว่าสิไปฟานก่อยนำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นฟานแล้ว แล้วมีอันก่อยกระสอบเดียว มื้อนี้ก็สิพานางไปเปิดบัญชีพี่น้องเอ๋ย เมื่อย
เจ๊เจี๊ยบ
เอาก็นั่งอยู่นี่ไง เจ๊เจี๊ยบก็ได้
ฉันเขียนชื่อสิ บ่ได้ถ่ายรูปหน้าปกเลยไปเลย
โอ้ ไหลลงไปเลย โอ้ย ไปละกะโหลดคลิปกะบ่ได้หญิงเอ้ย จนว่า
อยู่หลัก 35 แล้วน่ะสิมีอัน
มีในหมู่บ้านเขาเจ้าน่ะมันสูงน่ะมันมี แต่ว่าหม่องอันเฮือนหม่องพักเฮาไปพักน่ะมันอยู่ค่อยลงมาพี้ หม่องลุบเด้ มันเลยสัญญาณบ่แฮง เลยอารมณ์เสีย ลงคลิปไม่ได้ จนค่ำจนมืด โอ้ย ตอนนี้ก็สิ 10 โมง 11 โมงแล้ว สิได้เขียวแดดขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อุกอังและก็ทางใจ ยังบ่ได้ไปหาเจ๊อำมาลาอยู่พี่น้อง ยังบ่กล้าไปหาเพิ่น
ไปแวะเอาเงินนางบ่
เหรอ ต้องถามนางก่อนนะว่านางให้ไปบ่
มาแวะกันให้นางเอาออกมาให้
หากที่จริงแล้วนางก็มาหาแหละล่ะ แต่ว่าที่ว่าบ่อยากไปในย้อนเพราะหยัง ย้านแบบว่าชาวบ้านเพิ่นนะ คนแถวบ้านเพิ่นนะว่าแบบว่าไปหาซุ่มแซวกันอีกแล้ว อย่างประมาณนี้นะ
แต่ว่าเมื่อเช้าบ่าวมีโทรมาว่าวันที่ 20 เท่าไหร่ว่าเขาจะเปิดบ้านแล้ว
วันที่ 20 เหรอ
ที่ว่าติดน่ะก็บ่ได้ติดซ้ำ
โอ้ย อีกอย่างกับฉีดเนาะพี่น้อง ผู้ที่ว่าติดเนี่ย เพิ่นฉีดวัคซีนแล้วไปตรวจแล้วมันก็ต้อง เขาเจ้าว่ามันต้องมีเชื้ออ่อนๆ หั้นนะ แบบว่า
เพราะว่าเขาฉีดอันนั้นเข้าไปเนาะ
เพราะว่าฉีดวัคซีนแล้วพวกที่ว่าติดน่ะก็ได้ หากส่วนหลายมันก็คนเฮามันก็บ่เคยแล้วก็ตื่นตระหนกกันไปเองบางเทื่อก็ได้ <laughs> แต่ว่าก็ป้องกันไว้ก็ดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่มันก็เริ่มซาแหละ ขนาดในอันสวรรค์นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เปิดแล้วพี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าเพิ่นก็ว่าปิดล็อกดาวน์สะหวันนะเขตกัน แต่ว่า
เปิดแล้ว
ช่วงนี้ก็เปิดแล้ว ได้ยินข่าวว่า
ขออนุญาตตัดคลิปนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ
แต่ว่าเฮาก็ต้องแชทถามนางก่อนนะว่านางให้ไปแว่บ่ โอ้ย หาสิขึ้นไปก็ต้อง
เพราะว่าถ้าฉันต้องไปเอาเงินนำนางอีกอะ
เงินเท่าไหร่
เบิกก็ 500
เบิก
บอก มีเอฟซีเพิ่นส่งมาให้อัน ซอยนางอันเปิดบัญชีค่ะ นางบ่มีเงินไปเปิดบัญชี เอฟซีเพิ่นก็เลยมาช่วยค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
เลิศค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เมตตานางนะพี่น้องเอ้ย
ที่เมตตานางค่ะ จ้ะ ซอยเชียร์ซอยดันนางมาตลอด ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
เจซีก็อยากซอยอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ลำพังเจ
เอฟซีที่น่ารัก
ทุกๆ คน
เด้อจ้ะพี่น้อง
เอาชีวิตตัวเองก็ยังบ่อยากรอดแล้วเดี๋ยวนี้นั่น ให้มันอันนี้นะว่าสิชวนนางไปสวรรค์อยู่ อยากไปหาหมอ อยากไปตรวจเบิ่งเจ้าของนี่ให้มันอันนั้นเนี่ย มันเป็นหยัง มันคือยังแฮงกระจ้อยกระโซพี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้
จะได้โทรบอกกันเพื่อนสาวฉัน
เมื่อยอุกอั่งนำชีวิตตัวเองนี่ก็พอพูด อยากแบบว่าสุขภาพแข็งแรง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ขอส่ำนี้ก็บ่ได้ ลางเทื่อแหละอยากให้ความสุขพี่ความสุขน้องก็ให้บ่ได้ ให้ความสุขตัวเองยังบ่ได้
เธออย่าง เธออยากกินข้าวแซ่บบ่ เธอไปบาร์บ้านโพนให้เธอกินข้าวแซ่บติล่ะ
โอ้ย เข้าบาร์ร่ำบาร์รวย <laughs> กินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาก็เธอกินข้าวบ่แซ่บเนาะ เธอก็ไปบาร์
โอ้ย เห็นว่าล่ะเพิ่นก็จักสิเบิ่งผู้ใด ซ้ำมึงกินข้าวบ่แซ่บมึงก็สิมาหากูบ่ สิว่าเนาะพี่น้องเอ้ย
แต่อยากถืกหวยก็ยังไปบาร์
เออ อันนั้นก็ยังว่าเรื่องโชคเรื่องลาภ เฮ้ย อันนี้ได้กินข้าวบ่แซ่บก็สิมายุ่งมายากกูนี่บ่ เพิ่นก็สิว่าแหละเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นมีหักยาดีอันนี้
โอ้ย เออ ก็สาธุแหละ บ่ได้อันประมาทญาติคุณดอก เพิ่นก็เบิ่งก็ซอยอยู่แล้ว เจ้าพ่อแทนคำเหลืองก็ได้
อยากไปอยู่พี่น้อง
ก็ต้องไปหาหมอนี่แหละ ไปหาตรวจเลือดตรวจสุขภาพร่างกาย
มีเอฟซีหลายคนเลยบอกมาบอกเจสซี่ให้ไปตรวจสุขภาพหน่อยเด้อ
จ้อยแฮงอันนี้พี่น้องเอ้ย แทบสิบ่อยากส่องกระจก
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่เป็นห่วงนาง จังน้อยจังน้อยก็ให้นางได้ผัวนำเขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังตายก็ได้
ล้างหน้าก็เจ็บพี่น้องเอ้ย หน้านี่มันไปแฮงอีหลีอีหลอนี่ บ่ทันตายก็หน้าตายก่อนแหละค่ะ ล้างหน้านี่สบู่ถืกแถวโหนกแก้มนี่ก็โอ้ย เจ็บ
เจ็บแฮงก็บ่ได้บ่
ล้างแฮงก็บ่ได้ เมื่อยเด้
แต่หน้าฉันก็ยังอวบยังอิ่มอยู่นะคะ
ค่ะ เธอน่ะมันอวบอิ่มอยู่แล้ว
47 แล้วนะคะ ถ้าฉันได้กินอัน
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังค่ะ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลสดสด ปกว่ากว่าสิได้แต่ละคลิปบ่ได้ง่ายค่ะ พี่น้องเอ้ย ซอยเบิ่งหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ซอยเบิ่งอันคลิปนาง อยากให้นางได้ว่าซั่น เอฟซีว่า ไม่ข้ามโฆษณาเลยนะเจ ว่า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
สุดแต่สิ
ซอยเชียร์ซอยดันเต็มที่ค่ะ เออ สิได้ข่าวอัน
อะไร
เกบอกว่ามีเพลงให้เราร้องสองคนด้วยแหละ
เพลงอะไรอะ เพลงคู่เหรอ
เออ
โอ้ย แต่ของเธอนี่เอ็มวีเอเวอร์ยังบ่ได้ฮอดไสนะคะ
ถามว่ามิงปล่อยตัวนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวพี่เกดจะมา
ว้าวอย่างเป็นทางการปล่อยจังสันจังสี่ ปล่อยว่าวค่ะ ใกล้แล้วล่ะ ปล่อย ได้เดี๋ยวมันนั่นเริ่ม
อาสิให้ว่าจังได๋สั่น
เป็นตาจะได้ 100 ล้านวิว
ว่าก็บ่แน่นะคะ
ค่ะ ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ๋ย เออ
เนาะพี่น้อง พี่น้องก็ค่อยถอยอัน ค่อยอัน ถ่าอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากเชียร์อยากดัน โอ้
แม่นบ่ <laughs> จังได๋ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ
สัญญาแล้วนะคะว่าปล่อยออกไปแล้วสิกดแชร์รัวๆ 1,000 แชร์ว่าซั่น
พี่น้องนะ สัญญาแล้วเบิ่ง เด้อค่ะ พี่น้องนะคอยเชียร์คอยดัน แต่คุณยูทูบเนี่ยเพิ่นบ่ได้ถือปืนมา อันจ้อง
บ่ ช่องมันก็บ่เกี่ยวดอก
เจ๊เจี๊ยบ
มันก็บ่เกี่ยวดอก มันก็กันอยู่กับกัน
เอฟซี ไปยิงแต่อำมาลา เพราะว่าบ่
อีกอย่าง
เดี๋ยวขนาดอำมาลามาซอยดึงขึ้นแล้วนะพี่น้องเอ๋ย ดึงขึ้นแล้วนะก็กลับลงไปอีกแล้วค่ะ
จะหาลงเส้นคลิปสะน้ำพร้อม เพราะว่าสัญญาณบ่ดีอีหลีหรอกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้นะ ช่วงฝุ่นพายุเข้านะเนาะ สัญญาณนั่นอืดอืด
บางมื้อนะ
เบิ่ง เมื่อวานนี่นางลงตั้งแต่ 8 โมงเช้า 11 โมงเที่ยงจังแล้ว
หมดจักบาทคะ
คลิป 3 บาทค่ะ
บ่ทุกข์ก็ให้มันฮู้ไปเลยพี่น้อง อันนี้
เบิด บ่แม่นว่า 3 บาทค่ะ มื้อวานนี่ทั้งวันเลยฉันได้แค่สองคลิป เบิดมื้อเลยฉันลงนะ
ฉันกับไผ
ฉันกับเธอว่า
เออ ฉันกับเธอผัดแนมไปพุ่น ว่ามันคือจังว่าเพื่อนเลย
ก็ค่ะ
บ่ทุกข์ก็ให้มันฮู้ไปเด้อพี่น้องเอ้ย คันเอานี่แหละ
นาง
บัดรายได้อัน
อ่อนค่ะ
รายได้ข่าวพันบ่ได้ฮอดค่าบัตรบัตรหนึ่งสักค่ะ
ลงไปบ่ฮอดพัน
บ่แล้วค่ะ
400 500 แซ่บ โอ้โห นางเมื่อยเด้ แต่ก็บ่ได้ซีเรียสปานใดดอกพี่น้อง ก็คือขอให้ว่าเฮาได้ลงคลิปมันไวแน่ ก็เบิ่งหรือบ่เบิ่งก็อีกอันน่ะ ก็อีกตามหนึ่ง เพราะว่า
ให้มันไว
เออ ให้มันไวแน่ เฮาก็อยากให้อัน FC เฮาได้เบิ่ง
ซีเรียสนำอันวิวก็พอแฮง มันจะมาซีเรียสนำเอาคลิปลงอีกนะก็บ่ได้
แต่ว่าวิวนี่ซีเรียสบ่ ฉันก็บ่ได้ซีเรียสมากมายดอก
ฉันน่ะยอมรับ ฉันก็ซีเรียสอยู่ เพราะว่าฉันก็เป็นคนคิดมากอยู่แล้วหญิง ฉันน่ะยอมรับโลด
ฉันแบบว่าฉันบ่ได้
ฉันปวดหัว
อันนั้นมากดอก
เจ๊สีเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนคิดหลายแหละพี่น้องเอ้ย จังว่าจ่อยจอกอยู่จังซี่นะ
บ่ได้
เป็นคนนอนยาก เป็นคนนอนบ่หลับ นอนกับหมู่กับคู่ก็นอนบ่ได้ ต้องนอนคนเดียว
เธออย่า
ได้ยินเสียงเคาะๆแคกๆก็บ่ได้ค่ะ ผู้เมื่อโลด
เอาตัวเองไปเปรียบเทียบของคนอื่น
ฉันบ่ได้เปรียบเทียบกับไผ แต่ว่าความคิดน่ะมันเข้ามาในหัวฉันเอง ฉันเวลาล้มหัวนอนลงแล้วมันหักเป็น บ่เข้าใจคือกันค่ะ อุ๊ย
เธอเป็นโรคประสาท
กับประสาท
เธอต้องไปหาหมอประสาท เอาอีหลีเด้อเธอ ประสาทแล้วมันก็
ศรีมหาโพธิ์ก็สิบ่อยากรับแล้วบ่จัก
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวกับศรีมหาโพธิ์ ไปมาซบเป็นคนบ้า
พี่น้องเอ้ย มานั่งคุยมาจ่มนี่แหละ
อันนี้ไป
มันก็ได้
ทางอันประสาทโดยเฉพาะอันเด้
จักจ่มหยังดอก สองคนนี่ก็ได้
โอ้ย เหงื่อแตก
เราคลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เอาจบเลยบ่
สิเดินทางไปปากช่องค่ะ
กำลังเว้า
สิพาเจี๊ยบ
FC
โอ้ย ยามจบแล้วก็จบเลย ยังสิต่ออยู่เออเนาะ
ฉันบ่ทันได้อยากจบมันได้สั่น
บ่อยากจบก็จังไปเว้าอยู่เฮือนพู้น อุ้ย คันเว้ามากอะไรก็สิมาเถียงกันอีกเลยเนาะ
อ่ะ เขาบ่ได้เถียงกับเธอนะมื้อวานนี่
ปวดหัว
ห่วย
นั่นก็โทรหาอยู่เย็นๆ นะคะ บ่ได้บอกนางพี่น้องเอ้ย หนีปานาง
ไปละ ไปนั่นก็บ่บอกค่ะ โทรไป ฉันอยู่หลัก 35 ฉันไล่หน่อไม้อยู่เดี๋ยวนี้ เพิ่นว่า
เข้าไปแต่เช้าเนาะ เฮ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ๊ซี แล้วก็เจ๊เจี๊ยบนะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณ FC ทุกคน
ที่บ่ทิ้งกันนะพี่น้อง
ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่นอกอยู่นาอยู่สารพัดค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้พวกนางค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
เดี๋ยวสิไปปากช่องกันละจ้า
เจ๊ก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะ มีแต่คำว่าขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณค่ะ